หลายๆ คนก็อาจจะให้ผมมานั่งทำคลิป Easter egg ในคลิปล่าสุดของ PASULOL นะครับ ถ้าใครใจไม่แข็งพอก็อย่าดูเอาละกันนะ เพราะว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ทำให้ผมกับคุณทำอ้วกแตกมาแล้วครับ ซึ่งลุงสุได้ reference จากฉากนี้ได้สุดยอดมากเลยนะครับ และคลิปนี้ผมขอยกมาแค่ สิบ Easter egg ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนอีก สิบ Easter egg ก็จะมาเป็น part สองนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับพี่น้อง ฉากที่ หนึ่ง เราจะเห็นไอนายที่กำลังทำท่า T-pose แล้วเดินถอยหลังเข้าพุ่มไม้ไป ซึ่งท่า T-pose เป็นท่าเริ่มต้นสลับโครงกระดูกโมเดล สาม ดี ก่อนที่มันจะเคลื่อนไหว หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเอามาทำเป็นมีมอย่างที่เห็นในคลิปนะครับพี่น้อง ฉากที่ สอง เราจะได้ยินที่ไอนายบอกไอ้กุยฮอนว่ากูแค่ไปเก็บบอลไม่กี่นาที แล้วฮอนก็สวนกลับไปว่าไม่กี่นาทีก็บ้าละ เองหายไปเกือบสิบชั่วโมง ซึ่งลุงสุน่าจะใช้กฎทฤษฎีมิติควอนตัมเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยกฎทฤษฎีนี้มีชื่อว่า quantum time อารมณ์ประมาณว่ามึงเข้าไปมิติปริศนา สิบ นาที แต่โลกความเป็นจริงผ่านมา สิบ ปีแล้วนะครับพี่น้อง ฉากที่ สาม ให้เราสังเกตสมุดวรรณคดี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 ที่ครูถืออยู่นะครับ ซึ่งเป็นสมุดวรรณคดีวิทย์จากม สอง นะ ซึ่งเป็นสมุดที่ผมลืมโคตรบ่อยเลยครับในตอนที่ผมเรียนอยู่ในหน้าตอนนั้นนะครับ พี่น้อง ฉากที่ สี่ เราจะเห็นไอกุยที่เห็นไอฮอนถูกผีสิงแล้วหัวหมุนบิดไปมา แล้วคลานลงหน้าต่างไป ซึ่งลุงสุน่าจะได้ reference จากหนังเรื่อง The Evil Dead ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือ The Exorcist เพราะมันคล้ายๆกันนะครับผม ฉากที่ ห้า เราจะเห็นไอ้กุยที่กำลังหยิบหนังสือแล้วเห็นร่างฮอนถูกผีสิงอยู่ใต้โต๊ะ จนน้ำตาคลอเบ้า ซึ่งลุงสุได้ reference จากซีรีส์เพื่อนเพี้ยนโรงเรียนจีน เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเพี้ยนโรงเรียนหลอนตอนวาลินดา ฉากที่วาลินดาอยู่ใต้โต๊ะนะครับพี่น้อง ฉากที่ หก ให้เราสังเกตรถเมล์ที่พุ่งชนใส่นักเรียน เราจะเห็นโดเรมอนที่ขับรถเมล์อยู่ ซึ่งมาจากคลิปที่ลุงสุได้ลบคลิปออกจากช่องแล้วด้วยเหตุผลด้านลิขสิทธิ์นะครับ ฉากที่ เจ็ด เราจะได้ยินที่ปีศาจบอกน้องแบงค์ว่ามูตาดู ซึ่งคำว่ามูตาตู ลุงสุน่าจะเล่นคำเป็นคำว่านอมันนู จากหนังเรื่อง Doctor Strange ภาคแรกนะครับ ข้ามาเพื่อต่อรอง ฮ่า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 ฉากที่ แปด เราจะเห็นไอฮอนที่โดนขึงกับแผ่นเหล็กแล้วอ้วกใส่หน้าน้องแบงค์ ซึ่งลุงสุได้ reference จากหนังเรื่อง Scary Movie สอง The Exorcist เป็นหนังล้อเลียนนะครับ ฉากที่ไอตัวเด็กแม่งอ้วกใส่หน้าหมอผีนะ
In the name of the Father, the Son, and the Holy
เออ เออกูอ้วกเงี้ย ฉากที่ เก้า เราจะเห็นน้องแบงค์ที่ถูกไฟฟ้าช็อตตาย ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้คล้ายคลึงกับการประหารนักโทษชายที่อายุน้อยที่สุดในอเมริกาด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าวัยอายุ สิบสี่ นะครับ ซึ่งไอเด็กคนเนี่ยชื่อว่าจอห์นอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เป็นแพะ ในจำเลยว่าไปข่มขืนเอ่อเด็กผิวขาว ทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ แต่เนื่องแต่เนื่องด้วยที่ว่าเขาเป็นคนผิวสีก็คือแบบว่าในยุคสมัยนั้นก็คือมีเป็นการเหยียดชิบหายเลยครับของในประเทศอเมริกานะ ฉากที่ สิบ เราจะเห็นน้องแบงค์เผชิญกับร่างวิญญาณปีศาจมูตาตูอยู่ ซึ่งร่างวิญญาณมูตาตู ลุงสุได้ reference จากหนังเรื่อง The Thing Dog Transformation Scene The Thing ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ ไอคลิปนี้แหละไอ้ที่แม่งทำให้กูอ้วกแตกเลย <laughs> เดี๋ยวก็ไปดู reaction ละกัน โอ้ย โหหาย โอ้ยอย่าดูอย่าดู เออ โอ้ยกูอ้วกแก้ว โอ้ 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 โอ้ยเฮียหนังแม่งขยะแขยงชิบหายเลยว้า